สวัสดีค่ะ คุณครูอชิรญา สีชา ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านสันติคีรี อำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงรายค่ะ รับผิดชอบการสอนรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ หก สภาพปัญหาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนการสอนรายวิชาภาษาไทยชั้น ป .หก ทับสอง นะคะ นักเรียนเนี่ยขาดทักษะการอ่านจับใจความสำคัญ ขาดแรงกระตุ้นในการอ่านข้อความที่มีลักษณะเนื้อหาที่ยาว เมื่อเห็นบทอ่านที่ยาวแล้วนักเรียนก็จะเกิดความไม่อยากอ่านขึ้นมาค่ะ อย่างเช่น ในคาบเรียนวิชาภาษาไทยคุณครูให้นักเรียน อ่านจับใจความสำคัญแล้วตอบคำถามจากเรื่องที่อ่าน ปรากฏว่านักเรียนอาจจะตอบคำถามไม่ถูกต้อง คุณครูให้ทำห้าข้ออาจจะตอบได้เพียง สาม ข้อแบบนี้เป็นต้นค่ะ คุณครูนะคะจึงนำเทคนิคการอ่านจับใจความสำคัญ เอส คิว สี่ อาร์ นะคะ มาแก้ปัญหาทักษะการอ่านจับใจความสำคัญของนักเรียนค่ะ โดยขั้นตอนนะคะจะมี หก ขั้นตอนด้วยกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ S Survey นะคะ ก็คือการอ่านอย่างคร่าวๆนะคะ นักเรียนก็จะอ่านบทความอย่างคร่าวๆนะคะ เพื่อหาจุดสำคัญของเรื่องนะคะ ในส่วนนี้เนี่ยผู้เรียนก็จะใช้เวลาไม่นานนะคะ เพราะว่าเป็นการเป็นเพียงการอ่านคร่าวๆค่ะ ต่อไปขั้นตอนที่สองนะคะ ตัว Q ค่ะ question นะคะ หรือว่าการตั้งคำถามนะคะ ในขั้นนี้เนี่ยผู้อ่านก็จะมีความอยากรู้อยากเห็นนะคะ จึงเพิ่มความเข้าใจในการอ่านมากยิ่งขึ้นค่ะคำถามก็จะช่วยให้ผู้อ่านระลึกถึงความรู้เดิมที่มีเกี่ยวกับเรื่องที่อ่านนะคะ ช่วยให้ผู้อ่านเนี่ยเข้าใจเรื่องได้เร็วนะคะ ผู้อ่านก็จะต้องดูด้วยว่าใจความสำคัญที่ผู้เขียนต้องการจะสื่อถึงเนี่ย สื่อถึงอะไร ทำไมถึงสำคัญและสำคัญอย่างไรค่ะ ต่อไปนะคะขั้นตอนที่สามค่ะก็คือ R นะคะ R ที่หนึ่ง คือ read ค่ะ การอ่านข้อความในบทความหรือว่าข้อความตอนนั้นเนี่ยอย่างซ้ำๆอย่างละเอียดนะคะ แล้วในขณะเดียวกันที่อ่านเนี่ยก็จะต้องค้นหาคำตอบสำคัญนะคะสำหรับคำถามที่ตั้งไว้ด้วยนะคะ การอ่านจับใจความสำคัญแล้วก็จับประเด็นสำคัญสำคัญที่อยู่ในเนื้อหาค่ะ ต่อไปขั้นตอนที่สี่นะคะ record นะคะเป็น R ที่สองนะคะ ผู้อ่านก็จะจดบันทึกข้อมูลต่างๆนะคะที่ได้อ่านจากขั้นตอนที่สามแล้วนะคะ โดยมุ่งบันทึกในส่วนที่สำคัญแล้วก็เป็นสิ่งที่จำเป็นค่ะ โดยข้อมูลที่เขียนเนี่ยก็จะต้องเขียนอย่างรัดกุมย่อๆนะคะ ตามความเข้าใจของผู้อ่านค่ะ ขั้นตอนที่ ห้า นะคะ Recite หรือว่า R ที่ สาม นะคะ การอ่านก็คือจะเขียนสรุปใจความสำคัญนะคะ โดยพยายามใช้ภาษาของตนเองนะคะ ถ้าหากว่ายังไม่แน่ใจบทความใดตอนใดนะคะ ผู้อ่านก็สามารถกลับไปอ่านซ้ำใหม่อีกรอบได้ค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ การ reflect นะคะ R ที่ สี่ ของเรานะคะ ผู้เรียนนี่ก็จะได้การวิเคราะห์วิจารณ์บทอ่านที่ ผู้อ่านกำลังอ่านอยู่นะคะ แสดงความคิดเห็นประเด็นที่ผู้เรียนมีความเห็นสอดคล้องหรือว่าไม่สอดคล้องนะคะ บางครั้งก็อาจจะขยายความสิ่งที่ได้อ่านโดยการเชื่อมโยงความคิดจากบทอ่านกับความรู้เดิมโดยใช้ภาษาของตนเองอย่างถูกต้องค่ะ เมื่อจบขั้นตอนการสอนแบบ เอส คิว สี่ อาร์ แล้วนะคะ ก็จะต้องอมีการวัดผลประเมินผลนะคะ ว่าผู้เรียนเนี่ยได้ความรู้ตามจุดประสงค์หรือไม่นะคะ เป็นการประเมินความสามารถเพื่อนำผลมาพัฒนาผู้เรียนช่วยผู้เรียนที่เรียนอ่อนนะคะ โดยอธิบายเพิ่มเติมหรือว่าให้แบบฝึกมากขึ้นนะคะ หรือว่าสำหรับผู้ที่เรียนดีอยู่แล้วนะคะ ก็อาจจะให้แบบฝึกเสริมนะคะ เพื่อให้มีทักษะเพิ่มมากขึ้นค่ะ การสอนแบบ เอส คิว สี่ อาร์ นะคะ เป็นประโยชน์แก่ผู้เรียนนะคะ ที่จะนำไปสู่ทักษะการอ่านขั้นสูงได้ค่ะ ขอบพระคุณที่รับฟัง สวัสดีค่ะ